สวัสดีค่ะ ช่วงนี้รับชมข่าวในพระราชสำนักจากไทย พี บี เอส ค่ะ พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัวและสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคใต้ ระหว่างวันที่ สิบห้า ถึง สิบเจ็ด ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสิบเอ็ดนาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินไปยังท่าอากาศยานทหาร กองบินเจ็ด อำเภอพุนพิน จังหวัดสุราษฎร์ธานี มีนายวิชวุฒิจินโต ผู้ว่าราชการจังหวัดสุราษฎร์ธานี อธิบดีผู้พิพากษาภาคแปด ผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคแปด และผู้บังคับการกองบินเจ็ด เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พลโทเกรียงไกรศรีรักษ์แม่ทัพภาคที่สี่ กราบบังคมทูลเชิญเสด็จขึ้นแท่นรับการถวายความเคารพจากกองทหารเกียรติยศ เมื่อทรงรับการถวายความเคารพแล้ว ทรงพระดำเนินผ่านแถวข้าราชการและประชาชนที่เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ จากนั้นประทับรถยนต์พระที่นั่ง เสด็จพระราชดำเนินจากท่าอากาศยานทหารกองบินเจ็ด ไปยังมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี มีนักเรียนจิตอาสาและประชาชนชาวจังหวัดสุราษฎร์ธานี และจังหวัดใกล้เคียง เฝ้าทูลละอองธุลีพระบาทรับเสด็จ พร้อมเปล่งเสียงทรงพระเจริญ เวลา สิบแปดนาฬิกาห้านาที พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว และสมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี เสด็จพระราชดำเนินถึงยังหอประชุมวชิราลงกรณ์ มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี อำเภอเมืองสุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี ในการพระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา จากมหาวิทยาลัยราชภัฏเขตภาคใต้ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ถึง สองพันห้าร้อยหกสิบ เป็นวันแรก ซึ่งวันนี้พระราชทานปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษาจากมหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ในการนี้พระราชทานปริญญาศิลปศาสตร์ดุษฎีบัณฑิตกิตติมศักดิ์ สาขาวิชาการจัดการอุตสาหกรรมบริการ วิชาเอกธุรกิจการบิน แด่สมเด็จพระนางเจ้าพระบรมราชินี ซึ่งสภามหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี ขอพระราชทานทูลเกล้าทูลกระหม่อมถวาย เพื่อเฉลิมพระเกียรติคุณ ด้วยมีพระปรีชาสามารถในด้านการบิน ทรงฝึกและศึกษาการบินเพิ่มเติม ที่สหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี ทรงได้รับใบอนุญาตโดยสำนักงานการบินพลเรือนแห่งสหพันธ์สาธารณรัฐเยอรมนี และทรงได้รับใบอนุญาตนักบินของสหภาพยุโรป ปัจจุบันทรงปฏิบัติหน้าที่ในตำแหน่งนักบินผู้ช่วย ทำการบินกับเครื่องบินพระราชพาหนะ จากนั้นพระราชทานปริญญากิตติมศักดิ์แก่ผู้ทรงคุณวุฒิจำนวน สาม คน และปริญญาบัตรแก่ผู้สำเร็จการศึกษา ระดับปริญญาเอก ปริญญาโทและปริญญาตรี รวม สองพันหกร้อยหกสิบเจ็ด คน มหาวิทยาลัยราชภัฏสุราษฎร์ธานี เป็นมหาวิทยาลัยที่มีเป้าหมายในการผลิตบัณฑิต ให้มีทัศนคติที่ถูกต้องต่อบ้านเมือง มีพื้นฐานชีวิตที่มั่นคง มีงานทำและเป็นพลเมืองที่ดี นำไปสู่การผลิตบัณฑิต ภายใต้แนวคิดการสร้างวิศวกรสังคม ที่มีคุณลักษณะ สี่ ประการคือ มีทักษะการคิดวิเคราะห์เชิงเหตุและผล เห็นปัญหาเป็นสิ่งท้าทาย มีทักษะในการสื่อสารองค์ความรู้เพื่อแก้ปัญหา มีทักษะการทำงานร่วมกับผู้อื่น โดยปราศจากข้อขัดแย้ง สามารถระดมทรัพยากรและสรรพกำลังในท้องถิ่นมาร่วมแก้ปัญหา และมีทักษะการสร้างนวัตกรรม เพื่อแก้ปัญหาบนพื้นฐานข้อมูลชุมชน โดยประสานความร่วมมือกับภาคีเครือข่ายในท้องถิ่น
นางสวย นางสาวศรีสงเคราะห์ นางสาวพันธิสังราชนางสาว